สวัสดีครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะสาธิตการ เขียนโปรแกรมนะครับในกิจกรรมที่3นะครับ กิจกรรมภาคสนามนะครับในชุดวิชา 96414 นะครับ การโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ในกิจกรรมที่ 3 นี้นะครับ ก็จะสร้างคลาสที่ชื่อว่า calculation นะครับ สำหรับทำที่ในการ บวกลบคูณหารนะครับ ตัวเลข2จำนวนที่ รับค่ามาจากคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ สำหรับการหารนะครับ กรณีที่ตัวหารเป็น0เนี่ยนะครับก็จะ เราจะเช็คก่อนนะครับถ้า y เป็นถ้าตัวหารเป็น0เนี่ยนะครับก็จะ แสดงข้อความว่า เกิดข้อผิดพลาดเนื่องจากตัวหารเป็น0นะครับ แต่ถ้าตัวหารไม่เป็น0ก็ จะให้ หารตามปกติ สำหรับตัว class calculation นะครับ ก็จะมีอยู่4 method นะครับ method add method subtract method multiply แล้วก็ method divide นะครับซึ่ง ทั้ง4 method นะครับก็จะรับค่า parameter มา 2 ค่านะครับ คือ input 1 แล้วก็ input 2 แล้วก็นำ มาบวกลบคูณหารนะครับตามหน้าที่ของ method นั้นๆนะครับ แล้วก็คืนค่ากลับไปยัง คลาสหลักนะครับซึ่งคลาสหลักในที่นี้นะครับจะตั้งชื่อว่าคลาส exam 3นะครับ exam 3 ก็ จะรับค่า เข้ามารับค่าจากคีย์บอร์ดเข้ามา 2 ค่านะครับ แล้วก็ส่งให้กับ method add method subtract method multiply แล้วก็ method divide ของ class calculation นะครับ ส่วนก่อนที่จะ ส่งค่าให้กับ method divide นะครับก็จะต้องตรวจสอบว่าตัวหารเป็น0หรือไม่นะครับ ถ้าตัวหารเป็น0เนี่ยเราก็จะแจ้งว่าเกิดข้อผิดพลาดเนื่องจากตัวหารเป็น0นะครับ ถ้าตัวหารไม่เป็น0เราก็จะ หารตามปกติ นะครับ การรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับจะรับค่าที่ class exam 3นะครับ อันนี้คือ class exam 3นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับที่มี4 method เนี่ยนะครับก็จะเป็น class calculation นะครับ สรุปก็คือ class exam 3รับค่าผ่านทางคีย์บอร์ดมา 2 ค่านะครับ แล้วส่งค่า 2 ค่านั้นนะครับให้กับ method 4 method ของ class calculation นะครับ แล้ว class calculation ก็จะทำงาน แล้วก็ส่งค่ากลับมาให้ class exam 3นะครับ แสดงผลนะครับ นะ มาดูที่คำสั่งนะครับ อันนี้ก็จะสร้างคลาสใหม่นะครับ ชื่อว่า class exam 3 นะครับ file new class นะครับ ตั้งชื่อว่า exam 3 นะครับ แล้วก็ ติ๊กตรง public static void main ด้วยนะครับ เพื่อให้สร้าง method main นะครับ ทีนี้ การทำงานของ exam 3 เนี่ยนะครับ ก็เกือบจะคล้ายกับ คลาส exam 2 นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้คัดลอกคำสั่งนะครับ มาที่เอาไว้ที่คลาส exam 3 นะครับ คัดลอกคำสั่งใน method main นะครับ นะครับ แล้วเราก็จะสร้างคลาสนะครับ ที่ชื่อว่า calculation นะครับ เพื่อจะ สร้าง method ทั้ง4 method นะครับ ในการบวกลบคูณหารนะครับ file new นะครับ class นะครับ ชื่อว่า calculation นะครับ calculation นะครับ จะไม่มี method main นะครับ จะเป็นผู้ถูกเรียกใช้นะครับจะเลยไม่ต้องมี method main เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องติ๊กที่ public static void main นะครับ แล้วกดปุ่ม finish ได้เลยครับ นะครับ เราจะสร้างนะครับ เราจะสร้าง method ทั้ง4 method ในส่วนนี้นะครับ วิธีการสร้าง method นะครับ ก็จะต้อง ระบุขอบเขตการเข้าถึงก่อนนะครับ นะครับ ขอบเขตการเข้าถึงนะครับ แล้วก็ การคืนค่านะครับ เป็นรูปแบบการคืนค่านะครับ แล้วก็ชื่อ method นะวรรคชื่อ method นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ อาจจะมีพารามิเตอร์ก็ได้นะครับ พารามิเตอร์อาจจะมีก็ได้นะครับ แล้วก็ ปิดการเปิดปิดนะครับ อันนี้คือรูปแบบการสร้าง method นะครับ ถ้า method นั้นมีการคืนค่า มีการคืนค่าก็หมายความว่าทำงานเสร็จแล้วแจ้งค่ากลับไป หรือว่าโยนค่ากลับไป ให้ผู้ที่เรียกใช้ method นี้นะครับ เอาไปใช้งานต่อนะครับ ก็จะมีคำว่า return แล้วก็ค่าที่ต้องการจะ return แล้วก็จบด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ แต่ถ้า method นั้นไม่มีการคืนค่านะครับ ก็จะไม่ต้องมีคำสั่ง return นะครับ อย่างเช่นเอาตัวอย่างแรกนะครับ method ที่ ไม่มีการคืนค่านะครับ อย่างเช่น จะเอาเป็นชื่อ method add แล้วกันนะครับ ขอบเขตการเข้าถึงก็จะใช้เป็น public นะครับ ก็มีหลายค่านะครับ มี public มี private มี protected นะครับ มีปล่อยว่างไว้ก็ได้นะครับ ซึ่ง นักศึกษาศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารการสอนนะครับว่า ในแต่ละค่านั้นหมายถึงอะไรนะครับ ถ้าเป็น public นะครับ ก็คือจะทำให้ทุกๆคลาส สามารถจะเรียกใช้ method นี้ได้นะครับ คลาสภายนอกอื่นๆนะครับ สามารถจะเรียกใช้ method นี้ได้ เป็น method add นะครับ ต่อไปก็เป็นรูปแบบ การคืนค่านะครับ ถ้า method ไม่มีการคืนค่าก็ใช้เป็น void นะครับ ก็คือไม่มีการคืนค่าคือทำงานเสร็จแล้วก็จบ โดยไม่มีการแจ้งค่ากลับ โดยไม่มีการโยนค่ากลับไปว่า ผลลัพธ์หรือค่านั้นคืออะไรนะครับ ชื่อ method ก็คือ add นะครับ แล้วก็ parameter ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้หมายความว่านะครับ method add นะครับ มีขอบเขตเข้าถึงเป็น public คือทุกคลาสสามารถจะเข้าถึง method นี้ได้นะครับ void นะครับรูปแบบการคืนค่าเป็น void ก็คือไม่มีการคืนค่านั่นเองนะครับ แล้วก็ชื่อ method แล้วก็วงเล็บเปิดปิดคือไม่มีพารามิเตอร์ใดๆนะครับ แล้วก็ วงเล็บปีกกาเปิดปิดแล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นคำสั่งของ method add นะครับ ซึ่ง เอาอย่างง่ายนะครับ ก็คือคำสั่งแสดงผลธรรมดานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แสดงผลคำว่า add add นะครับ อันนี้จะคอมเมนต์ไว้นะครับ ไม่ให้มัน error นะครับ อันนี้เป็น method ที่อย่างง่ายนะครับ ชื่อ add ไม่ได้รับพารามิเตอร์มา การทำงานก็คือพิมพ์คำว่า add ออกมานะครับ ที่ method add เนี่ยนะครับ ก็จะ ต้องมีผู้เรียกใช้มันนะครับ มันถึงจะทำงานได้นะครับ ก็ให้กลับไปที่คลาส exam 3 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะเรียกใช้คลาส calculation นะครับ คลาสนี้นะครับเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ คลาส calculation ไม่มี method main เพราะฉะนั้นก็จะทำงานด้วยตัวเองไม่ได้ จะต้องให้คลาสอื่นเรียกใช้นะครับ เราจะให้คลาส exam 3 เรียกใช้นะครับ การเรียกใช้นะครับ เราก็พิมพ์ไว้ตรงนี้นะครับ ด้านบน ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็พิมพ์ชื่อคลาสนะครับ ตั้งชื่อว่า cl ก็ได้นะครับ เท่ากับ new calculation นะครับ คลาสนี้นะครับ calculation ไม่มีการรับค่าพารามิเตอร์อะไรนะครับ ก็ พอจบแค่วงเล็บเปิดปิด นะครับ โอเคนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเรียกใช้ method add นะครับวิธีการเรียกใช้ method add นะครับ ก็เราก็จะเอาชื่อของคลาส ชื่อเล่นของคลาสหรือว่าชื่อแสดงของคลาสนะครับ ตามด้วยจุดตามด้วย ชื่อ method นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ อันนี้แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็คือการ เรียกใช้ class calculation ซึ่งเราได้สร้างขึ้นมานะครับ ซึ่ง นี่คือ class calculation นะครับ มี method เดียวก็คือ method ชื่อว่า add ทำงานอะไรทำงานคือการสั่งพิมพ์ข้อความคำว่า add ออกมานะครับ แล้วก็สั่ง run นะครับ run ปั๊บนะครับ นะครับ คำว่า add ตรงนี้นะครับ เกิดจากการ ที่เราเรียกใช้ method add นะครับ method add ก็คือสั่งพิมพ์คำว่า add ออกมานะครับ สั่งพิมพ์คำว่า add มันก็สั่งพิมพ์คำว่า add นะครับ ส่วน ถัดลงมานะครับก็เป็นกระบวนการทำงานของ ที่เหมือนกับกิจกรรมที่ 2นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ปรับแก้นะครับ นะครับ ทีนี้กลับไปที่ class calculation นะครับ ต่อไปนะครับเราจะปรับแก้ให้ method add เนี่ยนะครับ มีการคืนค่านะครับมีการคืนค่า ตรงนี้เราก็จะ ตัวนี้ลบทิ้งไปนะครับ คืนค่าเนี่ยเราก็จะใส่คำว่า return นะครับ return ค่าอะไรอย่างเช่นเราอยาก return ค่า 20 นะครับ 20 แล้วก็ใส่ 20 เข้าไปนะครับ แล้วก็ ต้องเปลี่ยนจาก void นะครับ เป็น ประเภทข้อมูลที่เราต้องการจะคืนค่านะครับทีนี้ เราจะคืนค่า 20 20 เป็นจำนวนเต็มนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น int นะครับ อันนี้หมายความว่าตัว method add นะครับ มีการคืนค่าเป็นจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งในที่นี้คือ 20 นั่นเองนะครับ แล้วก็ save นะครับ แล้วก็ run ที่ ตัว exam 3 ใหม่นะครับ นะครับ จะเห็นว่าบรรทัดที่ 8 เนี่ย มันควรจะแสดงค่า 20 ออกมานะครับ ควรจะแสดงเลข 20 ออกมา เนื่องจากว่า เราส่งค่า 20 กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียกใช้ method add เนี่ยนะครับ มันควรแสดงผล 20 นะครับ แต่ทีนี้ทำไมไม่แสดง 20 นะครับ เนื่องจากว่า method add เนี่ยนะครับ มีการแจ้งค่ากลับ โยนค่ากลับนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ class exam 3 นะครับ ก็จะต้องมีอะไรบางอย่างมารับมัน แล้วก็เอาไปแสดงผลนะครับ ซึ่งเราก็จะสร้างตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า add นะครับ เก็บค่าเป็นจำนวนเต็มนะครับ ให้มีค่าเท่ากับ ค่าที่ได้จาก method add โยนกลับมานะครับ ค่าที่ได้จาก method add โยนกลับมานะครับ Method add โยนอะไรกลับมาก็คือโยนเลข 20 กลับมา พอโยนเลข 20 กลับมานะครับ เลข 20 กลับมา เราก็เอาเลข 20 เนี่ยนะครับ มันก็จะมาเก็บในตัวแปร add นะครับตัวแปร add เราก็ลองเอา ตัวแปร add มาแสดงผลดูนะครับว่าจะได้ 20 ไหมนะครับเอาตัวแปร add มาแสดงผลดูในนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราปล่อยไว้ตามเดิมก่อนนะครับยังไม่ปรับแก้นะครับ เราจะสร้างตัวแปร add อันหนึ่งขึ้นมานะครับ ไว้เก็บค่านะครับไว้เก็บค่า ค่าที่ method add ของ class calculation โยนกลับมา ก็เก็บไว้ในตัวแปร add แล้วตัวแปร add มาแสดงผลนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ตัวแปร add เนี่ยมันซ้ำกับที่เคยประกาศไว้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น ตัวแปรใหม่ก็ได้นะครับ เป็นunderscore add แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้ซ้ำกับด้านล่างนะครับ แล้วก็รันใหม่นะครับ จะเห็นว่า เลข 20 นี้มาจากไหนนะครับเลข 20 นี้เข้ามาจาก ค่าที่ได้จากตัวแปร underscore add นะครับ ซึ่งค่า underscore add เนี่ยรับค่ามาจาก method add ของ class calculation นะครับ class method add ของ class calculation คือส่งอะไรมานะครับ คือโยนค่า 20 กลับมานะครับพอโยนค่ากลับมาด้วยคำสั่ง return นะครับ ทาง class exam 3เนี่ยก็สร้างตัวแปร underscore add นะครับ รับค่า 20 นั้น นะแล้วก็เอามาแสดงผล นะครับ ทีนี้ สำหรับผู้ที่ มีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องสร้างตัวแปรรับค่าที่ได้จาก การคืนค่ากลับมาของ method add นะครับ เราสามารถจะ เอาส่วนของการเรียกใช้ method add เนี่ยนะครับ ไปแสดงผลได้เลย ตรงนี้จะไม่ต้องมีนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ method นี้นะครับ ก็จะโยนค่า 20 กลับมานะครับ แล้ว class exam 3เนี่ยนะครับ ก็ใช้ ตัว system.out.println เนี่ยเป็นตัวรับค่ามาแล้วก็แสดงผลใน คราวเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ในบรรทัดที่8เนี่ยก็จะยังแสดงผล 20 นะครับ รันกลับไปนะครับ นะครับ ใครจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือสร้างตัวแปรขึ้นมารับค่าที่ได้จาก method add ที่โยนมา แล้วก็มาแสดงผลนะครับ หรือจะใช้ตัวการเรียกใช้ method add เนี่ยนะครับ มาไว้ในส่วนของการแสดงผลเลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป method add เนี่ย ซึ่งผมทำให้ดูใน 2 รูปแบบคือรูปแบบแรกคือ ไม่มีการคืนค่านะครับ ไม่มีการคืนค่า แสดงผลอย่างเดียวนะครับ อันดับที่ 2 คือ มีการคืนค่าเป็นจำนวนเต็มนะครับ ต่อไปจะเพิ่มการรับค่าพารามิเตอร์นะครับ วิธีการรับค่าพารามิเตอร์เนี่ยก็คือค่าที่รับมาจากข้างนอกนะครับ เอามา ให้ method add ทำงานนะครับ วิธีการสร้างพารามิเตอร์นะครับ ก็จะคล้ายๆการประกาศตัวแปรนะครับ ก็คือจะพิมพ์ประเภทข้อมูลก่อนแล้วก็ชื่อ ของพารามิเตอร์นะครับ ชื่อของพารามิเตอร์นะครับ ถ้ามีหลายตัวนะครับเราก็ comma int y อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหมายความว่า method add นะครับ รับค่ามา 2 ค่าคือ x กับ y ซึ่งเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่นะครับ แล้วเราก็จะเอา x กับ y ไปทำอะไรต่อ แล้วก็มาเขียนคำสั่งใน method add นะครับ เราก็จะ เอา x สร้างตัวแปรอันหนึ่งก็ได้ขึ้น สร้างตัวแปรอันหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า underscore add ก็ได้นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ x บวก y นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะโยนค่า ตัวแปรอันนี้นะครับ กลับไปให้ class exam 3 แสดงผลนะครับ โอเคนะครับ method add นะครับ คืนค่าเป็นจำนวนเต็มนะครับ รับค่ามา 2 ค่าคือ x กับ y รับเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่นะครับ รับมาเสร็จก็บวกกันบวกกันเสร็จก็ เก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า underscore add นะครับ แล้วก็โยนค่าที่ได้ที่อยู่ในตัวแปร underscore add เนี่ยโยนค่ากลับไปนะครับ โยนค่ากลับไปให้ คลาสที่เรียกใช้นะครับ ในที่นี้คือ class exam 3 นั่นเอง นะครับ นะครับทีนี้ก็ กลับมาที่ class calculation นะครับ กลับมาที่ class exam 3 นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้เราจะลบทิ้งไปนะครับ นะครับ เราจะมาใส่ตรงนี้ นะครับ นะครับ class method add นะครับ method add ของ class calculation เนี่ยนะครับ จะทำหน้าที่ในการ บวกให้นะครับ ตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะบวกกันโดยตรงนะครับ เราก็ จะเรียกใช้ method add นะครับ method add แทนที่เราจะ ให้ x บวกกับ y กันโดยตรงนะครับ เราก็ส่ง x กับ y นั้นให้ method add ของ class calculation นะครับ เป็น ผู้ทำการบวกให้ผู้บวกเสร็จมันก็จะโยนค่ากลับมา แล้วเก็บไว้ในตัวแปร add นะครับ ตัวแปร add อันนี้นะครับ นะครับทีนี้เราก็จะมาแสดงผลดูนะครับ การทำงานก็ปกตินะครับก็คือจะต้องกรอกค่าตัวแปร x นะครับ enter นะครับ แล้วก็ กรอกค่าตัวแปร y นะครับ นะครับ ผลบวกคือ 45 นะครับ มาจากไหนนะครับ คือมาจากการที่เรา ส่งค่าจากตัวแปร x นะครับกับตัวแปร y ส่งไปให้ method add นะครับของ class calculation นะครับ class calculation มันทำยังไง method add นะครับ method add ก็คือรับค่ามา 2 ค่าคือ x กับ y นะครับ รับมาบวกกัน บวกกันเสร็จเก็บไว้ในตัวแปร underscore add แล้วก็ โยนค่า underscore add กลับไป ให้ class exam 3นะครับ exam 3ก็รับมาแล้วเก็บไว้ในตัวแปร add นะครับ หลังจากนั้นก็ตัวแปร add นะครับมาแสดงผล ในบรรทัดที่ 19 นะครับ ทีนี้พอนักศึกษาเข้าใจแล้วตรงนี้นะครับนักศึกษาก็สามารถจะ สร้างอีก3 method ได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือ แล้วก็ copy มานะครับ copy มา อันนี้เป็น method ที่ว่า subtract นะครับ รับมาแล้วก็ มาลบกันนะครับ ก็ใช้เป็นตัวแปรชื่อว่า underscore subtract นะครับ แล้วก็โยนค่า ตัวแปร subtract นะครับ ต่อไป method ในการคูณนะครับ multiply นะครับ ก็รับ x y มาเหมือนกันนะครับ รับมาเสร็จก็นะครับมาคูณกันคูณกันเสร็จเก็บไว้ในตัวแปร underscore multiply นะครับ แล้วก็โยนค่าตัวแปร underscore multiply นะครับ ต่อไปอีก method หนึ่งนะครับ method ชื่อว่า divide นะครับ divide ก็รับค่า x y มานะครับ แล้วก็จับมาหารกันนะครับ ทีนี้การหารเนี่ยนะครับทั้ง x ทั้ง y เป็นจำนวนเต็มทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะ cast นะครับ cast ให้เป็น double นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ต้องเป็น double เหมือนกันนะครับ ผลหารที่หารได้เป็น double นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง <coughs> รับค่าเป็น double ไม่มีการรับค่าเป็น double ส่งค่ากลับเป็น double นะครับ ตรงคืนค่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น double เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ method subtract นะครับ รับค่า x y มา 2 ค่า ลบกัน แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร subtract underscore subtract นะครับ แล้วก็คืนค่าตัวแปร underscore subtract method multiply นะครับ รับค่า x y มาแล้วคูณกันคูณกันเสร็จนะเก็บไว้ใน ตัวแปร multiply underscore multiply นะครับ แล้วก็คืนค่าหรือว่าโยนค่าตัวแปร underscore multiply กลับไปนะครับ ส่วนตัวแปร divide นะครับ ก็รับค่า x y มาเป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็ จับมาหารกันแล้วก็ cast ให้ตัวแปร x เป็น double นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า underscore dy นะครับ แล้วก็โยนค่าตัวแปร underscore dy กลับไปนะครับ พอมาถึง class exam 3ซึ่งเป็นผู้เรียกใช้ class calculation นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ แทนที่จะลบกันตรงๆนะครับ แล้วก็ เรียกใช้ method ชื่อว่า subtract นะครับ ส่งค่า x กับ y ไปนะครับ การคูณก็เช่นกันนะครับ แทนที่จะคูณกันตรงๆนะครับ เราก็เรียกใช้ method multiply ส่งค่า x กับ y ไปนะครับ ทีนี้ลองดูก่อนนะครับ ลองดูแค่นี้นะครับ นี่เราก็กรอกค่า x กับ y ไปตามปกตินะครับ ก็จะหาร บวกลบคูณหารกันได้ปกตินะครับ นะครับ ซึ่งการหารเนี่ยยังไม่ได้เรียกใช้ method divide นะครับ ต่อไปเราก็จะเรียกใช้ method divide ของการหารนะครับ ก็ cl จุด divide แล้วก็ ใส่ค่า x กับ y ไปนะครับ นี้ลองรันใหม่ดูนะครับ ใส่ค่า x เป็น 24 นะครับ ก็ยังหารบวกลบคูณหารกันได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ถ้านะครับถ้าเรากรอก x เป็น ตัวเลขทั่วไป แต่ว่าเรากรอกค่า y นะครับกรอกค่า y เป็น0นะครับ จะเห็นว่าผลหารมันเขียนว่า infinity นะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องคือไม่ควรจะให้หาร ไม่ควรจะให้เกิดการหารนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ไม่ถูกต้องนะครับ เราไม่ควรจะให้มีการหารเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะมีการ เรียกใช้นะครับ ก่อนที่จะมีการ เรียกใช้การหารและแสดงผลการหารเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ย้ายลงมาด้านล่างนะครับ ย้ายลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงก่อนที่จะมีการแสดงผลนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเช็คก่อนนะครับ เช็คโดยใช้คำสั่ง if นะครับ if เป็นการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบว่า if if แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแล้วก็จะตรวจสอบว่าตัว y นะครับ เท่ากับ 0 ใช่หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นการตรวจสอบนะครับ ถ้า if คือถ้า y เท่ากับ 0 เท่ากับ 2 ตัวคือหมายเป็นการเปรียบเทียบนะครับว่า y เท่ากับ 0 ใช่หรือไม่นะครับ ถ้า y เท่ากับ 0 นะครับ เราก็จะทำตาม คำสั่งที่เราจะพิมพ์ขึ้นมาในนี้นะครับ ถ้า y ไม่เท่ากับ0นะครับ ก็ใช้คำสั่ง else นะครับ else ก็คือเป็น เงื่อนไข เป็นส่วนของเงื่อนไขถ้า ตัวแปร y ไม่เท่ากับ0นะครับ ถ้าตัวแปร y เท่ากับ0นะครับ เราจะพิมพ์ตามทำงานตามคำสั่งที่เราจะพิมพ์ขึ้นมานะครับ ส่วนถ้า y ไม่เท่ากับ0 else คือถ้าไม่นะครับ else คือถ้าไม่ ถ้าตัวแปร y ไม่เท่ากับ0ก็จะ เรียกใช้ method divide ของ class calculation นะครับ แล้วก็แสดงผลการหารออกมานะครับ แต่ถ้า ตัว y เท่ากับ0เมื่อไหร่นะครับ ตัว y เท่ากับ0เมื่อไหร่ นะครับ เราจะพิมพ์ข้อความตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ก็คือ คำว่า เกิด ข้อผิด พลาดเนื่อง นะครับ เกิดข้อผิดพลาดเนื่องจากตัวหารเป็นเลข0นะครับ อันนี้ ก็คือถ้า y เท่ากับ0นะครับ ถ้า y เท่ากับ0เราก็จะไม่ ให้เกิดการหารนะครับ เราก็จะพิมพ์ข้อความ ข้อผิดพลาดออกมานะครับ ส่วนถ้า y ไม่เท่ากับ0คือ else คือถ้าไม่ นะครับ ถ้าไม่เท่ากับ0เราก็จะ ให้มีการเรียกใช้ method divide นะครับ แล้วก็ แสดงผลการหารออกมานะครับลองรันดูนะครับ นะครับโอเคเนื่องจากพิมพ์ ตัวแปร x เป็น ข้อความนะครับ ก็เลย error นะครับรันใหม่นะครับ ต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับ เป็นจำนวนเต็ม นะครับ ก็ถ้าตัวแปร y เนี่ยไม่ได้เป็น0ก็จะบวกลบคูณหารกันตามปกตินะครับ แต่ถ้าตัวแปร y เป็น0รันใหม่นะครับ ตัวแปร y เป็น0นะครับ ตัวแปรเป็น0ปั๊บนะครับ ก็จะไม่ทำการหารนะครับ แต่ว่าก็จะพิมพ์ออกว่าเกิดข้อผิดพลาดเนื่องจากตัวหารเป็น0นะครับ ในการตรวจสอบนะครับก็จะใช้คำสั่ง if นะครับ if 2 ทิศทางนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนถ้าเงื่อนไขเป็นจริง เงื่อนไขคือ อยู่ภายในเครื่องหมายวงเล็บนะครับ ถ้าตรวจสอบว่าเท่ากับไหมนะครับ ก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับ 2 อันนะครับ ถ้าเท่ากับ 0 ก็จะแสดงผล ข้อความ ออกมานะครับ ส่วนถ้าตัวหารนั้นเป็น0ก็คือ y ไม่เป็น0ก็จะทำงานตามคำสั่งที่อยู่ภายใน ปีกกาของ else นะครับ สำหรับกิจกรรมที่ 3 นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ